สวัสดีท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เซเว่น ทู Channel และวันนี้ เซเว่น ทู Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวินหรือว่ากาลวิบัติสี่อัศวินเองเนี่ยผมกับมังงะตอนที่ เจ็ดสิบหกเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนทิสตันเนี่ยเข้าสู่โหมดบ้าคลั่งและทิสตันก็ได้บอกเฮนดี้ไปว่าคุณเฮนดิกเซนรีบไปตามแลนสล็อตมาซะให้เขามาหยุดผมและในตอนนี้ทิสตันก็กำลังต่อสู้อยู่กับเมล่ากาลานตัดภาพมาที่มังงะในตอนล่าสุดมังงะในตอนนี้เมล่ากาลานเนี่ยกำลังโจมตีทิสตันแกนะกล้าดียังไงและขณะที่เมล่ากาลานเนี่ยกำลังเข้าโจมตีทิสตันวินาทีนั้นทิสตันเนี่ยก็ได้ใช้พลังแห่งความมืดเนี่ยเข้าโจมตีร่างของเมล่ากาลานจนในตอนนี้ร่างของเมล่ากาลานเนี่ยกระเด็นและเมื่อร่างของเมล่ากาลานกระเด็นทิสตันในตอนนี้เนี่ยก็ได้โยนหัวของเมล่าสกายล่าไปและก็ได้พูดว่า หุบปากซะบ้างนางโสเพณีและจากนั้นทิสตันเนี่ยก็ได้เตะหัวของเมล่าสกายล่าจนเละเรียกได้ว่าภาพตรงหน้านี้เนี่ยทุกคนถึงกับตกใจเสียงของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดมาว่าสุดยอดเลยไม่น่าเชื่อเลยทิสตันส่วนนาซีในตอนนี้เนี่ยกำลังตกใจ บ้านะรูปร่างแบบนั้นนะตัดภาพมาทางฝั่งของเดฟัสเดฟัสในตอนนี้เนี่ยก็ตกใจเช่นกันรูปลักษณ์นั่นมัน รูปลักษณ์ที่องค์ราชาเมโลดัสเคยใช้เฮนดี้ที่ได้มองเนี่ยก็ได้พูดมาว่า พลังนั่นคือ พลังของเผ่าปีศาจและจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาหากเวนกเวนในตอนนี้เนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วและกเวนเนี่ยก็ได้พูดมาว่า เวนแล้วไงทิสตัน นั่นคือความหมายที่มันบอกว่าเวลามีขีดจำกัดสินะทางฝั่งของดอนนี่ที่เห็นเนี่ยก็เลยตกใจนี่เธออยากหลับก็หลับอยากตื่นก็ตื่นเลยและภาพของมังงะก็ตัดมาหาเมล่ากาลานเมล่ากาลานในตอนนี้ส่วนหัวเนี่ยกำลังไล่เวทอยู่ พุสตาเพเลียวที่เห็นในตอนนี้เนี่ยก็เลยพูดมาว่ามันยังจะโจมตีอยู่อีกงั้นเหรอและแล้ววินาทีนั้นเลือดของเมล่ากาลานเนี่ยที่ได้กระเด็นทั่วพื้นในตอนนั้นรอยเลือดที่อยู่ในพื้นเนี่ยก็เริ่มมีบางอย่างโผล่ออกมานั่นคือมือนั่นเองมือของคนตายมือของคนตายในตอนนี้เนี่ยงอกมาจากรอยเลือดของเมล่ากาลานตัวของเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยถึงก็ตกใจเอ๋นี่มันอะไรเนี่ยและนาซีเนี่ยก็ได้พูดมา มีมือมาจากไหนนะส่วนพลังเพอร์ซี่จิ๋วในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า มือพวกนี้เลยคือมือของคนตายและมือพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้มาจากโลกเราแต่มาจากโลกหลังความตายต่างหากอย่างที่เราทราบกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมล่าสกายล่าเนี่ยเขามีพลังอยู่แล้วนั่นก็คือพลังในการชุบชีวิตคนตายแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังความตายเช่นกันแต่ว่าเรียกมือของเหล่าคนตายเข้ามาโจมตีนั่นเองพวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้ที่กำลังถูกโจมตีเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าไม่นะหยุดนะบ้าเอ้ยฉัน กำลังถูกดึงลงไปและก็ตัดภาพมาที่ทิสตันทิสตันในตอนนี้เนี่ยกำลังถูกมือบางส่วนเนี่ยจับหน้าของเขาเฮนดิกเซนในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าพวกเราได้ตายหมดแน่และในตอนนี้ร่างของทิสตันเนี่ยก็ได้ถูกมือมหาศาลเนี่ยจับเข้ารัดกุมไอโซที่เห็นภาพตรงนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าท่านทิสตันคะและแล้ววินาทีนั้นเมื่อสิ้นเสียงของไอโซทิสตันในตอนนี้เนี่ยก็ได้ใช้พลังบางอย่างมือจากโลกแห่งความตายพวกนั้นเนี่ยก็เริ่มมีปฏิกิริยาบางอย่างและก็ได้ถอยออกเหมือนกับว่าพวกมันในตอนนี้เนี่ยกำลังกลัวอะไรสักอย่างดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดมาว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมันเริ่มถอยแล้วและจากนั้นมือพวกนั้นเนี่ยก็เริ่มหายไปตัดภาพมาที่เมล่าสกายล่าเมล่าสกายล่าในตอนนี้เนี่ยอยู่ในร่างของเมล่ากาลานและทิสซันในตอนนี้ก็ได้พุ่งมาทิสซันในตอนนี้จับร่างของเมล่าสกายล่าและทิสซันเนี่ยก็ได้พยายามดึงทางฝั่งของเมล่าสกายล่าก็ได้พูดออกมาว่าอ่ะมันเจ็บมันเจ็บนี่แกนี่แกจะทำอะไรหยุดเดี๋ยวนี้แต่ทิสซันเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่างั้นเหรอ และจากนั้นทิสซันก็ได้ดึงร่างของเมล่าสกายล่าจนขาดเมล่าสกายล่าในตอนนี้ที่ได้ขาดออกมาจากร่างของเมล่ากาลาเนี่ยก็ได้พูดว่าแก และทิสซันก็ได้พูดสวนกลับมาว่า แกบอกให้ฉันหยุดงั้นสินะ และฉันก็บอกแกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันในตอนนี้นะ ไม่สามารถคุมตัวเองได้และก็ได้ตัดภาพมาที่ปราสาทอลิซาเบธในตอนนี้ก็ได้พูดออกมาว่า ไม่อยากเชื่อเลยว่าเด็กคนนั้นน่ะจะใช้พลังที่น่ากลัวขนาดนั้นกับการจัดการเรื่องแบบนี้เมโลดัสเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าจริงๆแล้วก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าทิสซันน่ะเขามีเพื่อนที่เขาสามารถวางใจได้ในตอนนี้นะอลิซาเบธเนี่ยก็ได้พูดกลับไปแล้วว่าแต่ว่าเมโลดัสเจ้าน่ะจะไปไหนเมโลดัสเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าฉันคงไม่สามารถนั่งที่นี่ได้ ไม่ใช่ในฐานะราชาและไม่ใช่ในฐานะพ่อ แต่ว่าในฐานะของ และแล้วมังงะก็ตัดมาที่การต่อสู้อีกครั้งเหมือนในตอนนี้เนี่ยเมล่าสกายล่าได้ตายจากไปแต่ว่าร่างของเมล่ากาลาเนี่ยกาลาในตอนนี้เนี่ยกำลังควบคุมอยู่ทิสซันในตอนนี้ก็สามารถหลบการโจมตีได้และจากนั้นทิสซันเนี่ยก็ได้ใช้ดาบคู่ในการเข้าจัดการร่างของเมล่ากาลานร่างของเมล่ากาลาในตอนนี้เนี่ยก็ได้ถูกฟันจนเละและแล้วมันก็ได้ร่วงลงเพอร์ซี่ในตอนนี้ที่เห็นเนี่ยก็เลยพูดมาว่าเขาจัดการได้แล้วสุดยอดเลยเขาจัดการได้อย่างเด็ดขาดและขณะที่เพอร์ซี่เนี่ยกำลังไปหาทิสซันเพอร์ซี่ในตอนนี้ก็ได้พูดว่าทิสซันนายกลับร่างเดิมได้แล้วแต่ว่าทิสซันก็ได้พูดกลับมา ถอยไป ฉันไม่สามารถกลับได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าการใช้พลังนี้เนี่ยมันแต่แล้ววินาทีนั้นก็ได้มีเสียงดังมากพูดออกมาเยี่ยมยอดจังเลยนะเดฟัสในตอนนี้เนี่ยถึงก็ตกใจ เสียงนั่นมาจากไหนยังกับว่ามันออกมาจากในหัว และแล้วเสียงนั้นก็ได้พูดต่อว่าที่ฉันได้มาเห็นโชว์แบบนี้เป็นครั้งแรกด้วยตาต้องบอกว่าไงดีล่ะเหลือเชื่อน่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดฉันบอกว่าฉันประเมินพวกนายต่ำไปจนฉันต้องมาดูให้เห็นกับตา แบบนั้นน่าจะดีกว่าและขณะที่ชายคนนั้นกำลังพูดอยู่เศษหินของบ้านเมืองในที่ได้แตกออกในตอนนี้เศษพวกนั้นเนี่ยก็เริ่มก่อตัวและเสียงของชายคนนั้นก็ได้พูดต่อว่าอย่างเช่นเด็กดื้อกเวน เธอหนีออกไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากฉันเธอคิดว่านี่เนี่ยมันน่ากลัวไหมล่ะถ้าเกิดพี่ชายคนโตของเธอนะรู้เรื่องนี้ดอนนี่ในตอนนี้ที่ฟังเนี่ยก็เลยงงเจ้าหมอนั่นพูดเรื่องอะไรนะและกเวนเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าแบบนี้แย่มาก เพราะว่าเขาเนี่ยคือลูกของฉันและเหมือนในตอนนี้เศษหินเศษดินเนี่ยที่ได้กระเด็นและก่อตัวเนี่ยกำลังก่อตัวเป็นรูปบันไดผู้คนในอาณาจักรตอนนี้เนี่ยต่างตกใจ นี่พวกเรากำลังฝันอยู่เหรอ นั่นมันช่างศักดิ์สิทธิ์นักมีบันไดลอยฟ้ากำลังทอดมาจากท้องฟ้างั้นเหรอและขณะที่บันไดพวกนั้นเนี่ยกำลังทอดลงมาในตอนนี้เนี่ยก็ได้เกิดแสงส่องลงมาที่บันไดนั่นเองบันไดในตอนนี้เนี่ยทอดลงมาตั้งแต่ท้องฟ้ายันตรงพื้นดังนั้นแล้วจึงไม่แปลกเลยนะฮะที่ประชาชนในตอนนี้เนี่ยต่างตกใจและชายคนนั้นก็ได้พูดต่อว่าฉันก็คิดไว้แล้วว่าฉันน่ะจะได้กล่าวสวัสดีอย่างน้อยครั้งหนึ่งกับเจ้าพวกสี่จตุรอาชาที่อดีตกษัตริย์อย่างบาธาทรงเห็นนิมิตกับไอ้เจ้าพลังเหล่านั้น เพราะฉะนั้นฉันมาที่นี่เพื่อพิสูจน์นิมิตของกษัตริย์องค์ก่อนราชาบาธา ว่านิมิตนั่นน่ะจะเป็นของจริงหรือของปลอม ฉันมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่าพวกแกทั้งสี่น่ะสามารถจัดการฉันได้จริงๆตามนิมิตนั่น และสามารถจัดการอาณาจักรนิรันดร์ของฉันได้เพอร์ซี่ในตอนนี้ได้เห็นเนี่ยก็ได้ตกใจนั่นมันส่วนกเวนในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่ากรุณายกโทษให้ด้วยท่านลุงส่วนทิสซันเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า ศัตรูของพวกเรา ผู้ปกครองแห่งอาณาจักรคาเมลอตราชา อาเธอร์เพนดากอนเมื่อสิ้นคำพูดนั้นเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยก็ตกใจแล้วก็ได้พูดว่าชายคนนั้น เขาคืออาเธอร์ ราชาแห่งคาอุมอสงั้นสินะเขาคือชายที่ไอรอนไซด์เคียงข้าง และเขาคือคนที่ทำให้ปู่ฉันต้องตายเมื่อสิ้นคำพูดนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พุ่งไปหาอาเธอร์และเพอร์ซี่ก็ได้พูดออกมาว่า แกเอาปู่ฉันขึ้นมาและขณะที่เพอร์ซี่เนี่ยกำลังพุ่งเข้าโจมตีอาเธอร์ในตอนนี้เนี่ยกลับยิ้มให้เอ๊ะ หรือว่านายจะเป็นไอรอนไซส์จิ๋วเหรอแต่เพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยไม่ได้เล่นด้วยยาแต่การโจมตีของเพอร์ซี่เนี่ยไม่อาจเข้าถึงอาเธอร์ได้และอาเธอร์ก็ได้พูดว่าไว้นายเนี่ยคุยกับฉันที่หลังพลังเพอร์ซี่จิ๋วในตอนนี้ก็บินมาแล้วก็ได้พูดว่าอย่าทำอะไรที่ไร้ประโยชน์สิโถเว้ยแบบนี้นะและอาเธอร์เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่า คืออย่างแรกเลยฉันมาที่นี่ก็เพื่อ ทดสอบพลังของนายเจ้าชายทิสซันลูกของราชาเมโลดัส และเจ้าหญิงอลิซาเบธเมื่อสิ้นคำพูดนั้นทิสซันเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีและก็ได้พูดว่า ฉันจัดให้ตามคำขอ ราชาอาเธอร์และแล้วมังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวินตอนที่เจ็ดสิบหกก็ได้จบลงไปมังงะในตอนนี้บอกเลยว่ากำลังเดือดเดือดดุดุเหมือนดัตในตอนนี้เนี่ยจะได้เคลื่อนไหวแล้วดัตก็บอกเลยว่าไม่ใช่ในฐานะพ่อและไม่ใช่ในฐานะกษัตริย์เพราะความจริงแล้วเขาในตอนนี้เนี่ยได้เคลื่อนไหวในฐานะของเพื่อนเก่าการต่อสู้ในครั้งนี้นั้นจะเป็นยังไงมังงะในอาทิตย์หน้าบอกเลยว่าเดือดดุแน่นอนตัวอย่างมังงะตอนต่อไป ฉันจะไม่ยอมแพ้งั้นเหรองั้นก็สิ้นท่าไปซะ Full Counter และตัวอย่างมังงะตอนต่อไปก็ได้จบลงคลิปนี้ขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ